สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมรัตน์ ภู่กลางนะครับ จากจังหวัดตรัง ประธานเครือข่ายเสียงประชาชนจังหวัดตรัง นะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมเอ่อ จะมารายงานให้พี่น้องทราบในเรื่องสองเรื่องประมาณหนึ่งเรื่องสองเรื่อง นะครับ ก็เกี่ยวกับสนามบินตรังนะครับ พี่น้องครับ สนามบินตรัง พรุ่งนี้วันที่เจ็ด ท่านรัฐมนตรีช่วยมนพร เจริญศรี จะมาดูที่สนามบินพรุ่งนี้นะครับ เนื่องจากว่าประมาณ เดือนมกรา มกรานะครับ ทีมงานของผมได้ไปที่กระทรวงคมนาคม เพื่อที่จะไปเรียนให้ทราบว่าสนามบินของเราสร้างไม่เสร็จเป็นเวลานาน ทำให้ เราเสียหายในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะครับ ก็ แล้วก็สนามบินนี้ก็ เป็นโรคเรื้อรัง สร้างมาสองปีกว่าแล้ว แล้วก็ไม่เสร็จแล้วก็สูญเสียเรื่องการเงินพวกก่อสร้าง ทำให้รัฐบาลเสียหายกับการเงินก็ไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็เรื่องนั้น พวกกับผมไม่สนใจ แต่ว่าสำคัญที่สุดว่าจะต้องให้เสร็จ ก็ไปเยี่ยมท่านรัฐมนตรีที่กระทรวง แล้วก็เชิญมาว่ามาดูสนามบินก็ได้ผลเกินคาด พรุ่งนี้วันที่เจ็ด นะครับมีนาคมประมาณแปดโมงเก้าโมงตรงนั้นก็ลงสนามบินมาเยี่ยม ก็บอกกล่าวให้พี่น้องได้ทราบ ว่าเราทำงานของเครือข่ายได้ผล นะครับอันนี้คือเป็นงานชิ้นแรกแล้วก็ได้ผลแล้วท่านรัฐมนตรีก็มาแล้ว แล้วก็ได้ยินข่าวว่าอธิบดี เกี่ยวกับการก่อสร้างสนามบินเนี่ย ได้ยินข่าวนะครับว่าจะพยายามไม่ได้ใช้ในเดือนตุลาคมนี้ก็ตบมือหน่อยนะครับพี่น้องครับ นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จริงๆก็คนจังหวัดตรังเนี่ย ไม่ค่อยได้ติดตามงานแบบพวกกับผมนะครับ พวกเราทำจริงลงทุนจริงไปเอาใจใส่จริงแล้วก็ติดตาม ทุกสิบห้าวันห้าวันเราก็โทรศัพท์กันไปแล้วก็เป็นการคุ้นเคยกับท่านรัฐมนตรี นะครับเราไม่ละเลยนะครับ ท่านต้องโพสให้พวกกำลังใจพวกผมบ้างนะคนตรังนะครับ เออขอบคุณครับเอ่อพี่น้องครับมีอยู่เรื่องหนึ่งจริงๆแล้วผมไม่อยากจะพูด เมื่อวันที่สี่ เมื่อวันที่สี่เนี่ยสองสามวันเนี้ย ท่านนายชวนหลีกภัยท่านออก อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า
แนวหน้า Talk
แนวหน้า Talk ท่านบอกว่าท่านทักษิณน่ะ ทีมทักษิณเนี่ย เอ่อแกล้งคนใต้ ท่านท่านพูดว่าแกล้งคนใต้พูดเต็มเต็ม เอ๊ะผมก็แปลกใจเออ ไอ้ตัวเองเนี่ยตอนเป็นรัฐบาลนะท่านชวนเนี่ย ท่านทำอะไรที่จังหวัดตรังเป็นกอบเป็นกำมั่ง แล้วท่านทักษิณเนี่ยไอ้ทัวร์นกขมิ้นเนี่ย ที่ให้จากตรังไปพัทลุงอ่ะไอ้ที่ขอพ่อผ้าหรือเคยทำ คุณชวนทำหรือเปล่า <laughs> จริง แล้วสมัยก่อนเนี่ยตัวเองเป็นรัฐบาลนายชวนนะ เป็นรัฐบาลตั้งสองสมัย แล้วก็แถมให้คุณอภิสิทธิ์อีก นายชวนห้าปี อภิสิทธิ์เกือบสามปีรวมแปดปี สายใต้ กรุงเทพถึงสวยโกลก ถึงประดังเบซาระยะตรงไอ้ที่พัทลุงตรงเนี้ย ชุมพรชุมพรหาดใหญ่ตรงเนี้ย ก็เน่าตลอดตั้งแต่ตัวเองเป็นเนี่ยใครเป็นรัฐมนตรี ของ กระทรวงคมนาคมสุเทพสุเทพเป็น สุเทพเป็นคนที่ น่าสรรเสริญที่สุดเก่งที่สุดของประชาธิปัตย์ เป็นรัฐมนตรีการต่างประเทศเอ้รัฐมนตรีคมนาคม หลุมบ่อเต็มไปหมด คนใต้จำได้ไหมไอ้นายชวนเองนี่แกก็วิ่งจากตรังไปขึ้นเครื่องบินที่หาดใหญ่ อาทิตย์หนึ่งหนสองหน วิ่งวิ่งไม่รู้ว่าตัวเองจะกระเทือนเท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้ ตอนนั้นนะผมทราบข่าวนะ ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ใช้เงินหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นล้าน ทำตั้งแต่กรุงเทพจนไปถึงประดังเบซา ก็โดนไม่รู้โดนพรรคไหนนะสกัดไว้ไม่ทำ เพราะเขาจะมีความนิยมว่าสายใต้นี่ จะต้อง ลาดยาง เพราะเขาจะเป็นได้เปอร์เซ็นต์ของได้ยินข่าวนะครับไม่รู้ว่าใครแล้ว ว่า เอ่อถ้าลาดยางมอตอยนี่ เขาจะได้เปอร์เซ็นต์เขาเลยไม่อยากจะลาดปูน แล้วก็พยายามล้ม ไอการสร้างถนนมาทางใต้ พรรคไหนไม่รู้ พรรคที่คิดว่าตัวเองเก่งอะ แล้วถ้าถ้าสมมติว่า ลาดปูนจริงๆไม่ได้ซ่อม ตัวเองก็ จะไม่ได้กินพรรคไหนไม่รู้นะผมไม่สนใจ แล้วก็ทำย่อยทำยิบทำยับ ตั้งแต่ปัตตาลุงหาดใหญ่เนี่ยก็เป็นหน่อน้อยหน่อหน่อ หน่อเนื้อเลยแหละตั้งแต่นู่นไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุ่งสงพัทลุงแล้วก็ไปหาดใหญ่ ตั้งแต่นู่นเลยชุมพรหลังสวนน่ะเพราะผมหากินอยู่แถวนั้นด้วยผมรู้ ซ่อมข้างซ้ายซ่อมข้างขวาซ่อมซ่อมอยู่อย่างนั้นแหละพรรคไหนตอนยังอยู่คลองคลองภาคใต้อยู่ตั้งห้าสิบปีพรรคไหน ดีเด่นนักเหรอที่ไปว่าคนอื่น ไม่เก่งอย่าพูด ไม่ได้เรื่องอย่าพูด ตัวเองอะเที่ยวหลังเนี่ยไม่ได้สักนิดเองเชื่อผมนะ คนตรังก็ไม่เอา เออเบอร์หนึ่งของของประชาธิปัตย์เมื่อก่อนนะไม่รู้จะได้ไหมปีนี้อย่าเลือกแล้วขอร้อง ถ้าเลือกท่านสอบตกแล้วจะได้โหใหญ่กันแล้ว ครับพี่น้องครับ คุณทักษิณ แล้วก็พรรคเพื่อไทย มีอนุนอา อเนกอนันต์ของประเทศ ไม่ใช่ผมบ้าหรอกผมไม่ได้บ้าเสื้อแดงถ้าบ้าผมบ้าตั้งนานแล้วแหละแล้วก็ยังบ้าอยู่ แต่เราทำที่สิ่งที่ถูก เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราเป็นผู้นำประเทศและตัวเองอ่ะ เป็นผู้นำอ่ะทำอะไรมาให้เป็นสัญลักษณ์ของตรังบ้างคิดดูคิดดูเอาเองบ้าง นะครับ นั่นน่ะที่สนามบินน่ะเขาใช้สีมังคุดเป็นหลังคาได้ยินข่าวว่าไปเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ไปดูไกลๆเลยดูยังกับสนามหญ้า สวยตรงไหน ถามคนส่วนใหญ่ดูที่ เอ่อที่ไอ้มหาวิทยาลัยอะไรก็ไม่รู้เห็นว่าใส่สีฟ้า มองทางเครื่องบินดูไม่สวยเลยจืดสีฟ้าเป็นสีที่แรกๆลงมันสวยมันอ่อนน้อมแต่พอนานๆเข้ามันเป็นสีที่ อ่าเสื่อมค่า เสื่อมค่าจะกลายเป็นขาวก็ไม่ขาวเทาก็ไม่เทาไม่รู้อะไร ไม่ดีครับ สีสีอย่างที่ว่ามันจืดง่ายแล้วก็ไม่เอากันสิ่งวัตถุที่ต้องการความแข็งแรงเด่นชัด ผมไม่เคยเห็น ราชวังหรือว่า สถานที่เป็นหลังคาวัดหลังคาที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะ ไม่เคยมี ไม่เคยมี ได้อย่างมากก็ห้าปีอย่างมากก็สิบปีมันก็จืดจาง พอแล้วครับสีที่จืดจืดเราอย่าไปเอา เราต้องเห็นแก่ส่วนรวมอย่ามาเห็นแก่ความรักส่วนตัว นี่จังหวัดตรังก็เหมือนกันดูเด้อเบลอไปหมด นะครับ เลิกเลิกตำหนิคนอื่นได้แล้วทั้งที่ตัวเองไม่ดีนะ จังหวัดตรังคุณหาดูที่ว่ามีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ที่นำหน้าได้บ้าง คุณบรรหารก็เขาก็พูดยกยออยู่ว่าสุพรรณบุรี ก้าวหน้าเจริญไปที่นครราชสีมาโอ้ท่าน นายก ชาติชาย ไป ร้อยเอ็ด ท่านนายก นายกอะไรนะที่ดูดู นายกอะไรนะ อ่า จอมพลนะจอมพลสฤษดิ์อ่าแล้วก็ไม่เอาแล้วก็ไป จังหวัดหลายจังหวัดละที่ว่าผู้นำเขาไปทำอ่ะขนาดเนวินเนี่ยรัฐมนตรีธรรมดา รัฐมนตรีธรรมดาคุณไปดู มีทั้งเอ่อที่แข่งรถแข่งอะไรตัวอะไรเขากระโดงกันเองอ่ะ เต็มนักท่องเที่ยวไปเป็นล้านนะ ไปเป็นล้านนะ เออที่บุรีรัมย์อ่ะ คุณเนวินชักจูงไปเป็นล้านนะเมื่อจังหวัดตรังตอนนี้มาดูดิ บางวันไม่มีฝรั่งสักหนึ่งคนหนึ่งปลื้มใจอะไรอ่ะคุณอ่ะปลื้มใจอะไร คุณอยู่บ้านอ่ะปลื้มใจอะไร ไม่มีอะไรดี ตลาดไม่เคยออกมาเดิน ชาวบ้านไม่เคยพบไม่เคยพบนายกตรัง ที่เดินอยู่ในตลาดเลย เออมีอยู่ครั้งพอจะเลือกตั้งคุณก็มารถไฟจากกรุงเทพมาลงตรังเฮฮากัน ก็ตั้งแต่วันนั้นคุณก็ไม่เอาคุณก็ไปแต่เครื่องบินคุณไม่เคยรู้ว่าคนเอ่อรถไฟสายใต้นะไม่ได้เพิ่มเลยครั้งหนึ่งมันมีรถสายเส้นเดียว คือ รถเร็วธรรมดา ตอนหลังคุณทวีสุรบาลไอ้ตอนนั้นน่ะอยู่พรรคไหนก็ไม่รู้ ไปได้มาหนึ่งเส้นรวมเป็นสองเส้นก็ตั้งแต่นั้นมานี่คิดดูดิสามสิบปีแล้วที่เพิ่มมาเส้นหนึ่ง เอ่อเป็นรถด่วน รถด่วนรถด่วนก็ออกบ่ายบ่ายห้าโมงเย็นรถเร็วก็ออกเอ่อสามโมงเย็น นะฮะ อันนี้ก็คนเนี่ยอย่างคุณทวีเขาก็ช่วยเหลือให้ได้รถไฟมาครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ทวีเขาก็ไม่ตัวไม่ใช่ตัวใหญ่แต่ก็ได้ศาลามาบ้างได้ตึกนู่นตึกนี่แล้วถามว่าคุณได้อะไรได้แต่มหาวิทยาลัยที่ไม่มีคนเรียน กระเทือนไปหมดแล้วไอ้ที่ไอ้สำคัญน่ะ เพื่อนผมบอกว่าไม่เคยเอามาไปเอาไว้วันที่มันใช้ไม่ได้ แล้วคุณจะสร้างเมืองตรังให้เป็นมันเมืองการศึกษา คุณตั้งว่าประมาณจะมีนักศึกษามาอยู่สักสองสามหมื่นที่ไหนได้ตอนนี้มีถึงหมื่นไหม เออเนี่ยเป้าหมายคุณผิดไปหมดเลยนะตอนนี้ จะปรับปรุงยังไงได้ได้บ้าง แต่สำคัญอย่างหนึ่ง เราเป็นนักการเมืองเราต้องหวังดูหวังดี ต่อจังหวัดของตัวเองนะครับ ท่านนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่จังหวัดตรังท่านต้องทราบ ท่านต้องมุ่งหวังว่าให้บ้านเมืองของตัวเองเจริญก้าวหน้าตัวเองต้องแสดงตัวเป็นอะไรไอ้พรีเซนเตอร์ เพื่อที่จะโชว์ว่านี่บ้านนายกนายกนี้นะเออเป็นคนเก่งเป็นคนที่เอาใจใส่ถนนสะอาดบ้านเมืองเรียบร้อยมีที่ท่องเที่ยวเยอะ อันนั้นต่างหาก นี่คุณอยู่ไปตามภาษา ไอ้ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร นานๆก็ไม่พอใจเพื่อไทยก็ออกมาทุกทีแล้วก็ว่าเพื่อไทยก็อย่างโน้นอย่างนี้ คุณเป็นนายกคุณต้องนำความเจริญมาสู่บ้านตัวเอง แต่ผมก็ได้ยินข่าวนะคุณไปทำอุโมงค์ที่เชียงใหม่หรือเปล่า ผมเรื่องนี้ไม่สันทัด แต่ทำไมคุณไปทำเชียงใหม่อ่ะ เออ แล้วบ้านคุณหรือเปล่า แล้วคุณมาว่าทักษิณแกล้งบ้านคุณเรื่องทำไมคุณเอาไปให้เชียงใหม่แล้วบ้านตัวเองไม่ทำอะไรเลย อะ ทำอะไรเลยที่มันดังๆโด่งๆอ่ะ ถนนสายกันตังลาดปูนก็สมัยไอ้รัฐมนตรีคมนาคมคนนครราชสีมามาให้ ใช่ไหม รู้สึกว่าจะ ร้อยเท่าไหร่ล้านลาดยางไอ้ลาดปูนซีเมนต์ไปกันตังเป็นสายแรกที่มีลาดปูนซีเมนต์ยาวที่สุด อ่านี่ แล้วคุณเนี่ยทำตรงไหนบ้าง พอแล้วนะครับคุณเนี่ยอย่าเที่ยวแกล้งว่าเขา ว่าไม่ได้เลี้ยงดูคนใต้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนักนักนักเอ่อ นักการบ้านการเมืองที่ คือเซ่ ก็ว่าเป็นฝีมือของคุณทักษิณ ท่านทักษิณไม่รู้ทำหรือเปล่าแต่คุณโทษเขาเต็มๆแต่ตอนนี้เขาก็มาขอ อภัยแล้ว ควรจะให้เสียบ้าง ควรจะให้อภัยเขาเลิกแล้วชีวิตมันก็เสียไปแล้วมีการชดเชยแล้วเราดีกันแล้ว พ่อแม่ก็ยอมรับแล้วว่าเออ ลูกเราก็บางทีไม่ถูก อ่าท่านทักษิณก็ว่าเออเราทำงานบางทีก็มีผิดพลาด อย่างคุณเนี่ยผิดพลาดทั้งนั้น คุณไม่ทำอะไรเลย สองคนสองคนอยู่ในพรรคแปดปีไม่มีเนื้อไม่มีหนังเรื่องใหญ่กว่า พอเลยนะครับผมก็ขอร้อง คือทักษิณเนี่ยแกไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่ผมอะไรไม่ใช่ แต่ผมต้องการให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้ดีไม่ต้องมาสกัดอยู่ แล้วเรียกว่าคุณ คุณนายกแพทองธารเนี่ยจะมาได้แฟนอยู่ที่ทางใต้เนี่ย ก็เป็นที่ฮือฮาว่าไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมันเรื่องอะไรของคุณ ก็ไอ้ผัวเมียก็จะได้กันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่อย่างพวกเราจะไปตำหนิเขา นะครับผมส่งเสียงดังๆมาอย่างท่าน ให้ท่านเนี่ยอย่าได้กันแน่กันแหนแล้วเขาจะได้ทำงานในตั้งใจผมว่าคุณนะว่างๆอ่ะไปเยี่ยมคุณทักษิณบ้าง ไปให้กำลังใจกันนะครับไปจับไม้จับมือบ้าง เราก็แปดแปดแปดสิบแล้วแต่ฝ่ายทักษิณก็เจ็ดสิบห้าแล้ว แปดเมื่อก็เราก็เป็นพี่น้องกัน ดีก็จะไม่ดีกว่าเลยครับ อดีตก็มาคล้ายๆกันแต่ว่าความสามารถน้อยกว่าหน่อยก็ไม่เป็นไร ไปให้ทักษิณกอดคอสักที ดีไหมครับ ครับพี่น้องครับที่ผมพูดเนี่ยบางทีก็ไร้สาระบ้างจริงบ้างแต่ส่วนใหญ่จริงนะ ที่ผมพูดก็จริง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แหละ ก็ไม่ใช่ว่าดีหลอดนะครับ ก็ขอโทษทั้งพี่ชวนนะครับแล้วก็ขอให้อายุพี่ชวนอยู่มั่นขวัญยืนครอบครัวมีแต่ความสุขปราศจากทุกภัยต่างๆนะครับพี่ชวนครับ แล้วก็พี่น้องคนตรังก็ตอนนี้อดทนหน่อยยางที่ส่งต่างประเทศวันนี้ราคาเจ็ดสิบเก้าบาท นะครับก็ตอนนี้ตามตามบ้านบ้านก็ซื้ออยู่ประมาณเจ็ดสิบ ก็ใจเย็นนิดนึงปาล์มก็ลงราคาแล้วตอนนี้เหลือหกบาทสาม หกบาทสามนะครับวันนี้นะ แต่ก็ดูดูหน่อยแผงลอยนั่นนะ บางทีเขาก็โกงน้ำหนักนะ เขาให้ราคาดีแต่พี่น้องก็ต้องระวังตัวเอง นะครับผมก็เป็นชาวสวน อยากให้พี่น้องได้ ดูแลตัวเองแล้วก็ขยันดูแลลูกๆด้วย นะครับลูกเราเนี่ยอย่ากลัวอย่ากลัวลูกอย่ากลัวลูกจะร้องอย่ากลัวว่าไม่ตามใจแล้วเราจะเป็นคนไม่ดีการตามใจลูกต้องดูตาม ลักษณะเวลาและความจริงแล้วก็สืบเสาะตลอดเวลาที่ลูกกระทำอยู่อย่าปล่อยนะครับจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่าลูกยิงพ่อลูกยิงแม่ลูก ชกแม่ตาย นะครับยาเสพติดให้ห่าง ผมมีเรื่องนิดหนึ่งจะก่อนจากจากพี่น้องไปพี่น้องครับพี่น้องนะมีลูก ไม่ว่าลูกคนอื่นมานอนที่บ้าน อย่าให้นอนครับพี่ แล้วลูกเราจะไปนอนบ้านเพื่อน ก็อย่าให้ไป เพราะว่า สองคนมันคบกันบางคนก็ดีนะครับที่ว่าไปไหนด้วยกันประมาณหกคนแปดคนนะ อย่าครับติดตามนะครับติดตาม ที่มันซิ่งซิ่งกันแล้วก็ผลสุดท้ายมายิงกันตายอะไรพวกนี้ เกี่ยวกับพ่อแม่ไม่ได้ใส่ใจ นะครับ ไม่ได้ใส่ใจต่อไปนี้พ่อแม่ต้องดูแลให้เป็นพิเศษนะครับก็เป็นห่วงนะครับพี่น้อง ที่พูดไปถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างขอโทษบางคนก็รักลูกจนล้นครูตีหน่อยก็พาแห่กันไป ล้อมโรงเรียน นะมันก็ไม่ถูกสืบดูให้แน่นอนก่อนครูไม่ใจร้ายหรอก ครูก็เรียนมา ไม่ใช่นักเลงนะครับก็สอบสอบสวนดูดีๆบางทีพ่อแม่ก็อารมณ์ร้อนหน่อย วันนี้พ่อแม่บางทีการศึกษาเราก็ไม่มากแต่ว่าเราต้อง ใช้ธรรมะ ธรรมะเท่านั้นแหละครับ จะทำให้ครอบครัวเจริญแล้วก็ก้าวหน้านะครับอย่าใจร้อน ครูเนี่ยหวังดีต่อลูกเฒ่าแก่ก็หวังดีต่อลูกจ้าง นะครับก็โอเค ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับฟังนะครับโพสต์กันมาให้กำลังใจบ้างนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ